สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะข้าพเจ้าจะมาทำซุปผักนะคะ แต่คราวนี้ว่าข้าพเจ้าจะมาแนะนำ ตัวหนึ่งค่ะ มันเป็นสาหร่ายอะค่ะ ที่ว่า ปรุงรสได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม รสนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ หรือบางทีนะคะ เราอยากทานเป็นน้ำชาแก้หนาวนะคะ เราก็แค่ว่าชงน้ำนะคะ ใส่น้ำร้อน แล้วก็ใส่เนี่ยค่ะ เข้าไปนิดนึงเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเป็นตัวที่ รวมสาหร่ายทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ดีมากอะค่ะ แค่ว่าชงน้ำร้อนแล้วก็ใส่เข้าไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่นิดเดียวนะคะ เพราะเขารสเขาจะเข้มข้นอยู่แล้วค่ะ ถือว่ารสชาติอร่อยมากเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้คุณค่าอาหารเยอะมากด้วยค่ะ แต่คราวนี้ว่าวันนี้ค่ะ ข้าพเจ้าจะมาทำเป็นซุป ก็เลยใส่ตัวนี้แล้วก็ใส่ผักเพิ่มไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่จะแนะนำ เป็นมิกซ์สาหร่ายไปหมดเลยอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เราก็ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่เขาจะมีซองกันชื้น นี่จะใส่ผัก ต้มน้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้มเป็นผักใช่ไหมคะ ก็อาจจะว่า เนี่ยค่ะเขาจะมี ก็ใส่เป็นน้ำร้อนอะไรไปก็ได้อะนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนตัวข้าพเจ้าวันนี้จะทานเป็นผักอะค่ะ ก็จะใส่แบบเข้มข้นนิดนึง เนี่ยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้เขาจะมีเนกิเป็นสาหร่ายอบแห้ง แล้วก็จะรวมสารพัดมิกซ์สาหร่ายไปหมดเลยอะค่ะ นะคะ ค่ะ เพราะวันนี้จะเน้นแบบ กิน มื้อเย็นก็จะเน้นแบบกินเป็นผักเยอะๆหน่อยอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่ชอบเพราะว่า ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยรสเขาเข้มข้นอยู่แล้วอะค่ะ ใส่ผักก็เป็นจบ นะคะ นี่ค่ะสำหรับง่ายๆ คนที่ปรุงอาหารไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เป็นเขาจะมีนะคะเนี่ยค่ะ วากาเมะ พวกสาหร่าย เมกาปุ เนกิ คาโมเมะ ก็คือรวมสาหร่ายทั้งหมดเลยอะค่ะ มิกซ์รวมสาหร่ายเนี่ยค่ะ หน้าซองก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นคุณประโยชน์ที่ดีมากนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเนี่ยค่ะ เพราะสาหร่ายเนี่ย ช่วยพวกผม พวกกระดูกและฟันอะไรหลายๆอย่างนะคะ ตัวนี้แล้วไม่อ้วนด้วยนะคะ แล้วตัวนี้เขารวมสาหร่าย รวมหลายชนิดนะคะ สาหร่ายใต้ท้องทะเลนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากต้มนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือแค่ว่าต้มน้ำนะคะ ให้เดือด แล้วก็ใส่นิดเดียวค่ะ ทานเป็นชาก็ได้ เพราะรสเขาจะเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ ค่ะ มีแค่ 186 แคลอรี่เองนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ